ปาดโธ่ เกี่ยวข้าวมื้อเดียวพี่น้องเนาะ สุดแถวพอดี เกี่ยวมื้อวานนี้เกือบสุด เกี่ยวอีกมื้อนี้ก็คือสุด สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนสวย หากะมาแต่หาเห็ด กินข้าวเช้าแล้วก็ลงมาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้อง พู้น ทีมแม่ๆ ญาติพี่น้องเต็มอยู่ พากันลงมาเกี่ยวแต่เช้าเนาะ สวรรค์บ่าวแป๊บไปหาเห็ด ย่างไวๆ กาแฟ มื้อนี้คือสิสุดแถวหนึ่งเนาะ คือสิแล้วแถวนี้ คิดว่ามื้อนี้สิให้มันแล้วข้าวสุกเด้อพี่น้อง เพราะว่านามันมีแถวเดียวลงมาในนี้เนาะ ที่มันสุก และอีกบ่อนหนึ่งก็อยู่ท่งนาที่เฮาเฮ็ดใหม่ 6-7 ไฮ่อยู่พุ้นนะเนาะ โอ้ จะแม่นย่างเบียดกัน นี่ ลงมาแถวนี้มันมีแต่ไฮ่บ่ได้ใหญ่ ไฮ่กระปอกกระแปก เกี่ยวข้าวมื้อที่สองพี่น้อง สาม สี่ ห้า หก เหลือเจ็ดคน แปดคน เมื่อวานนี้มี 10 คน <laughs> เหี่ยไปนำซุมื้อซุมื้อ อีพ่อก็หากะลงมาไปซื้อน้ำก้อนกับน้ำอัดลม ปะปะ สวยแล้วพ่อ มื้อนี้เด็กๆ ก็ไปโฮงเฮียน คนก็สิเหลือน้อยลงน้อยลง ยาว แต่ว่ามื้อนี้มีพี่น้องมาซอยเนาะ พี่น้องทางอีแม่ <laughs> มีคนมาเพิ่มนะจ๊ะ มีคนมาเพิ่มแล้วก็หน้าใหม่ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ผมทองหั่นเด้ <laughs> ไปหาเห็ดอยู่มื้อเช้านะ
ไป
ได้อยู่
บ่ได้จักดอก
โอ้ย สิเล่าสู่ฟัง มื้อนี้สะอ่อนขึ้นมาซะ ได้ หมู่เห็ดน่ะบักใหญ่ๆ หนึ่งหักคนน่ะหลาย อุตส่าห์เก็บแบบบ่ปากแล้วเขาหุ้มผึกมาใส่
ถ้าบ่กี้แล้วบ่มาจักเทื่อแหละ เลยว่าโอ๊ย ไปเลาะยันเราบ่ไป ไปเลาะแถว
ได้พอแกง หลายคนก็ยังคาของคาใจอยู่เนาะ ว่าลงแขกเกี่ยวข้าวหรือจ้าง ลงแขกเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเนาะ บ่ได้จ้าง มีแต่ญาติพี่น้องเองเนาะ บ่ได้จ้างคนงาน
จ้าง ชาวบ้านจ้างวันละ 500
จ้า ไล่เอาไล่
บ่เฮ็ดนะวัน
ฮะ
เต็มกระตาบ่
โอ้ คันเก็บผู้เดียวหาเต็มหั้นแหละป้า คันเก็บสองคนก็ยังเกือบสิเต็มอยู่ แต่ว่าอันนี้นะ พ้อเห็ดแล้วพอดีคนก็มาพ้อเด้ เขาญาติบะลึมบะลึมเบิด ตั้งแต่ไปหาเห็ดมานี่ส่วนหลายนะไปหาหมานเก็บแต่นำเขาพี่น้อง มีมื้อนี่แหละสวรรค์เห็นเห็ดหมู่ใหญ่ 5 นาทีเบิดเฮ้ย ตะกี้ว่าสินั่งเก็บจน 9 โมง 10 โมงพู้นแหละ
ไปแกงแล้วละ
ไผสิทันได้ล้าง มาแล้วก็งุ้มไว้แล้วก็ลงมาเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็สิมีป้าแหล่ ซออ่อนเนาะ ลุงไข่ อีพ่อ ทางนั้นก็สิเป็นป้าลี ป้ามา สาวบุญ แล้วก็อีแม่พี่น้อง เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
มา มาพี่น้อง
มื้อนี้พ่อน้องเมยกับสามีเจแหล่หายไป ลาวไปรับจ็อบ
รับจ็อบ
ไปมัดข้าวรับจ้างพี่น้อง นาใกล้ๆ กันนี่แหละที่เขาเจ้าตัด
เพิ่นจะได้เงินเพิ่ม เพิ่นบ่อิ่ม
เราหาเงินเลยเนาะ มีคนจ้างก็ไปรับจ้าง
หาเงินซื้อไก่ต้ม
กาแฟลงนะแม่ คือป้าให้พ่อกับแม่เกี่ยวข้าวอยู่ ลง
ลงมามันเสายังเป็นกาแฟ
บ่ สาวแสงกะขายเครื่องอยู่บ้าน นี่ อีแม่ มื้อนี้อีแม่คัดของไปพร้อม
สบายดีพี่น้อง ใส่ตั๊กแตนแมงมัน
ใส่ตั๊กแตนแมงมัน
มาเด้อ มาเด้อ เกี่ยวข้าวมื้อที่สองได้นี่
มื้อที่สองแล้วจ้า กำลังสิแล้ว มื้อนี้เสียมันสุดแถวเดียวว่าซั่นเนาะปาลี
อ้าว เหี่ยเลยใส่ถุงนะ
มันไต่ออกได้
บ่เด็ดค่ะ
บรรยากาศก็ยังลมดีว่อยๆ คือเก่าอยู่
เออ บรรยากาศดี
ผู้ ทางนั้นกำลังสุกเหลืองเต็มถุงไปแล้ว นี่ เบิ่งอีแม่รถพี่น้องเกี่ยวแบบไวแฮง เก็บแมงมันไปพร้อม
นี่ตัวแมงมันแสบกระแสบ
เอาอีหยังมาล่อก็บ่เอาว่าซั่น นี่ ใส่ของมันสิง่ายเดี๋ยวมันสิบ่ออกมา
ป้านี่มีเงินไปนำเขานะ อย่าไปว่าเขา บัดเขาเอิ้นบ่มีเงิน ว่าน่ะ บ่มีเขาจะไปนำเขา ว่าแต่สิซื้อรถเขาพาไปดูก็บ่มี
ไอ้ยาว ข้าวอันที่กอๆ ออกมันเป็นข้าวป่นเด้พี่น้อง เป็นข้าวมาแยงมาแยง ม่วนใส่ โอ้ นี่ อันนี้คือวิธีเกี่ยวข้าวนะจ๊ะเนาะ บ้านสวรรค์น่ะ หลายคนก็ยังถามอยู่ว่าบ่ใส่รถเกี่ยวข้าวบ่ ว่าซั่น บ่เนาะ ใส่คนเกี่ยวเอาพี่น้อง เฮานะมันมักความลำบากหั้นนะ เออ มักเกี่ยวเองจ้า ใส่รถเกี่ยวนะมันสิแล้วไวโพด เพราะว่าหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วมันก็บ่มีหยังเฮ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็เกี่ยวเองเถอะ แล้วก็ค่อยเกี่ยวไป
ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ จ้างแล้ว จ้างรถแล้วสินอนอยู่บ่
คันใส่รถเกี่ยวแล้วมันก็สิไวโพด มันสิบ่มีแนวเฮ็ด
อันนี้ตากไปนำแค่แน่ ตากแล้วแล้วก็แล้ว
เฮาใส่ อันนี้คือตาก มัดตากในไฮ่นา แล้วก็บัดที่ปั้น แล้วก็ขึ้นเล้าเลย เฮาใส่รถเกี่ยวนะ บ้านสวรรค์มันผัด เฮาต้องไปอบ เฮาก็ต้องเสียเงินอีก แล้วบัดนี้เงินเฮาผัดบ่ได้หลายปานนั้นเด้ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็คือเกี่ยวแบบธรรมชาติเลย
เอาแบบนี้ดีที่สุดจ้า มีเงินก็ซื้อสู่กันกินนี่
แม่น
มีเหื่อมีแฮง อิ่มท้องอิ่มใจ
ก็คือเงินคำก็ซื้อสู่พี่น้องกินแล้วก็แล้วเนาะ
อยากหยังก็ซื้อสู่กันกิน
นี่ เห็ดปวกนะ เฮ็ดให้คิดนำ เว้ามาแล้วก็ยังม่วนอยู่ป่าพุ้นพี่น้อง
เออ คิดนำก็ม่วนอยู่ไป
เก็บก็ทำอิดก็เก็บมันเป็นมาย่อมมาแย้มไป บัดพ้อหมู่ใหญ่ๆ แล้ว อุ้ย เขาก็มาเก็บนำ เก็บเข้าสวี เออ ทำอิดนะคือจังหวะอยู่บักไกลๆ ก็เลยเอิ้นอีซื่นมา บัดอีซื่นมาฮอดแล้วก็ลาวก็มาคือกัน
โอ้ย เขาก็จื้อบ้านเขาเคยหา
โคกป่าโคกเดียวกันเฮ้ย อันเลาะเบิดป่ามีแต่ซุมเฮาสามสี่คนนี่แหละ แต่ก็ยังม่วนอยู่ มันแบบขยาอยู่แม่เอ้ย กุบแบบกุบแก้ว ฮะ
เอาว่าผู้ใดเต็มกระต้าแล้วลงมานี่แห้งเต็ม
ไปต้องเขาผู้บ่มี
ม่วนม่วนอีกแล้วนะ
บ่ไปไผไปมัน บ่ได้ไปนำเขา
เขาไปแถวใกล้นี้
ไปหาแถวบ้านลำรวย
ได้กระต้า
ได้พอแกงหั่นแหละ เอาถอกใส่กระซ้ำแล้วก็เอากระซ้ำงุ้มไว้ ขึ้นไปจังสิได้ล้างเห็ดกับมาแล้วก็ลงมาเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเนาะ เออ ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่วะเนาะ ไปหาตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวทุกคนก็สิว่า ลาวคือบ่เกี่ยวจักเทื่อ มื้อนี้เห็นหนวดเห็นหน้าเลยเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้เธอไปไสมาปะแหละเอ้ย เบิ่งมันมาขวดหมงไว้ในนี่นี่นะ เขาสะวอนหมุ่นเบิด บนบ่แป๊บแล้วหลอกกระเทยลงมาในนี่ดินี่ <laughs> กำลังแดดกำลังดี
เกี่ยวให้ได้
เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งมันเกี่ยวข้าวนะ มันพากระเทยมานอนในนี้นี่ มันพากระเทยมานอนใน
วันนี้คนหล่อมาเกี่ยวข้าว
เธอพากระเทยมานอนในนี้นี่ <laughs> ข้าวสะบอนจะเป็นผงเบิด
เขาขี้ตั๋วพี่น้อง
ก็มันแม่นความจริง
จะใส่ร้ายข่อย
โอ้ย จะไปสิอยากใส่ร้าย
ตอนนี้คือถืกแบบ
เราเป็นลูกน้องอำมาลาของแท้นะ เขาบอกว่า
จู่โจมอย่างนั้น
ตอนเกี่ยวข้าวแล้วก็ตอนดำนา อำมาลามักจะหายไป บ่าวแป๊บก็เหมือนกัน ตอนดำนากับเกี่ยวข้าว อำมาลามักจะหายไป บ่าวแป๊บก็เหมือนกัน
อำมาลาน่ะลาวขี้คร้านเนาะอันนั้น
<laughs> เราหนีงาน เราไปหาเห็ดปวก แต่เฮาก็ไปแล้วเฮาก็มาเนาะ แยกเด้อข้าวนะ เบิ่งแหน่อ้าย อย่าเกี่ยว เบิ่งแหน่ มาข้าวมันบ่ได้คือกันเด้อค่ะ เกี่ยวแล้วแยกออก มันเป็นข้าวแข็ง มันเป็นข้าวมาแย่งมาย่างหั่นเด้
วันนี้เกี่ยวข้าวแล้วนะทุกคน
แสดงได้เพิ่น เทรนก็บ่ลง
แสดงได้ เกี่ยวแต่ตอนหมู่เปิดกล้อง
บ่าวแป๊บนั่นแหละ
แต่ละวันพี่น้องเลาะจึงอยู่
โอ้ ซึ่งในไชนาเขาจะอยากแล้วเลย
แล้วนี่กะพุ้น ยังอยู่ท่งหนึ่งพี่น้อง
หลายใด
ของบ่าวแป๊บยาวเลย
บนของ
โอ้ย ท่งนี่คือแบบว่าสุดทั่วท่งเลยนะ
ก็คือแล้ว แล้วก็สิไปต่อเลยๆ นะ
ไก่พอดีเบิดคอกหนึ่งพี่น้องจ้านี่
ต่อเนื่องเลยไปเรื่อยๆ เหลือสุดท้ายของยายมาพี่น้อง บ่มีผู้ไป
ว่าเป็นตากะบาปแล้ว
มาสุดท้ายไหนรับไปซื้อแบ่มาขาที่กินด้วย
ของเราน่ะสิถือกะลากหลังคู่ปีพี่น้อง
คนอื่นจองคิวเบิดเลยเห็นเนาะป้า เราก็เลยได้คิวสุดท้าย
สาววันเราฉลาดเด้พี่น้อง เราเอาก่อนหมู่คู่ปีคู่ปี
อ้าว ก็แนวมันเลยเนาะ
ขยันทั้งผัวทั้งเมีย
คันเอาสุดท้ายแล้วคนมันก็สิเริ่มขาดๆ หายๆ ไป
มันสิเริ่มเมื่อยๆ ยังๆ หมดแล้วเนาะ
ไปแล้วก็เมื่อยเนาะ
ตอนแรกๆ มันก็ยังอะไรอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเกี่ยวก่อนหมู่ เฮาอาจสิได้เปรียบอยู่
คันฝนตกมื้อแลงก็ย่าดอก ของสวรรค์เปียกก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ฮุบซอยเฮาคือเก่า
ไป มุดโปรลิปโปรลิปอยู่นี่แหละ ขี้คร้านแล้วก็ไปหยอกกับบักกะแพ
อย่าหาอยู่ไอ้เข้าด่านะ
เกี่ยวข้าวนี่มันแดด
โอ้ย ก็ดีละป้า พอดีส่วงแบบอบผิวผม โอ้ เบิ่งในนั่งซ้อนร้อนอยู่คันไถนาเว้ย ลง ลง ลงไปแหละ อย่ายืน อย่านั่ง
บ่อยู่คันนา นี่อยู่กลางไฮ่นานี่
บัดแล้วล่ะอยากกินต้มไก่ โอ้ย ข้างหม้อไว้อยู่จังว่าสิบก
เช้านางก็ยังนอนอยู่เด้
โอ้
ก็ใช่มันสิบ่ได้ค่าดอกแพง
เมื่อน่ะข่อยด่าไปแล้วยกหนึ่งเลย
เอาบ่ได้ออกมาเลี้ยงงัวบ่
ยังมีจิลี่อยู่ คือก็ใช่ไปเรายกหนึ่งว่าง
แม่นมันตายแล้วบ่ซั่น ท่านได้เห็นเขามาเก็บประกันภัยยังอยู่ดอก
เขาบ่ทันประกาศ เขาประกาศจังฮู้
เว้าไปพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัว เว้าพอได้หัว
ขึ้นเด้อ มื้อนี้ข้าวกับแนวกินก็เอาลงมาเรียบร้อย ปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้ง
ไว้ได้อพี่น้อง มันแดดนี่
ก่อน
มื้อนี้บ่ให้ขึ้นเด้
ก็สิว่าไปอันนาคอนเดอร์โลดแล้ว ไปห้องน้ำก่อน
บ่ได้เด้
ลงมาพร้อมมื้อนี้
ตะวันเอ้ย ก็จะไปห้องน้ำก่อนเด้อ แล้วมันแดด
ขึ้นไปนี่กินหยังขึ้นไปนี่นะ
แกงเห็ดปวก
เอาไปหาเห็ดก็กินเห็ดแต่ว่าเฮ้ย
ลืมว่ามีแกงเห็ดปวกพี่น้อง เราได้เห็ดปวกตาหนึ่ง
เออ บ่ต้องห่วงเพอฉันก็สั่งมาไว้เรียบร้อย วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เห็ดปวกห้ามื้อเช้านี่พี่น้อง ถ้าแม่นว่าเขาบ่ยากนะ
โตโตก็ไปหาเห็ดอีก
เต็มเลย
แล้วก็มาเม็ดเพิ่ม
ของเจ้าน่ะสิเกี่ยวแต่มื้อนี่บ่ของเจ้าน่ะ
มื้อนี้มันก็เบิดแล้ว
ทั้งลุ่มเลยค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะเป็นของบ่าวแป๊บนะทุกคน
นี่ไปสามสี่ไฮ่นี่มันก็สุดแล้วพี่น้อง เนาะ หน้านะ
มีแต่ว่าเขียวค่ะ
ใช่นะ ลองน้ำมันยิ้มมาเลย
เอา แถวร่องน้ำอีกพัดวะ มันคือสิยาวไปแท้
บ้านนะฮะแต่ช่วงไทยบ่ฮอดที่เป็นยังจังหน่อย ก็ไม่เท่าห้องนะ ลงมาฮอดก็มากินนะชุกเบิด เรียกกับไฮกกมันหนักยอ ตัวขัดเดียวไปก็เกี่ยวนะขาวๆ
อ่ะยัง มื้อที่สองยังเห็นหนวดเห็นหนาเรามาเกี่ยวเขาด้วยนี่
จะน้อยก็สิได้ร้อยๆ แล้ว
อย่าหาลายนะ สวรรค์ปิดกล้องนี่เราก็ไปเลยนี่นะ
เจ้าของนา
เราหัวดีคือหยังนี่
ยืนจับอยู่เดี๋ยวนี้ เราบ่พาเฮ็ดซ้ำพี่น้องไง
โอ้ย หลายคนก็อยากเห็นหน้าเธอ ให้เบิ่งหน้าบ่าวแป๊บเนี่ยว่าสัญญามถ่ายคลิปนะ
เราทำทุกปีนะทุกคน ถ้าไม่มีเราพ่อกับแม่ไม่ได้กินข้าวแน่
แอบเธอ เบื่อ
จะกินอะไรจ๊ะ ถ้าไม่กินแกบนะ
แสดงได้เพิ่นน่ะ มาแสดงให้เขาเบิ่งแหน่ เขาบ่เห็นหน้าบ่าวแป๊บ เออ เขาว่า
นี่ไง ไม่ได้แสดงนะ อันนี้คือเรื่องจริง
ส่วนหลายเราเป็นคนอยากถือกล้อง ฮู้บ่เป็นหยังคืออยากถือ เราบ่อยากเฮ็ดหยังเลย นี่เบิ่งเอาโลด
ทำทุกปีทุกคน บ่แม่นพี่น้อง ที่บ่าวแป๊บยอมถือกล้องนี่ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าบ่าวแป๊บ เราดูพากย์ บ่คือชาววัน
บางคนมันก็บ่ฮู้ มันก็ขี้คร้านเฮ็ดนำแหละ บางเทื่อมันเฮ็ดบ่เป็น ลางเทื่อเฮ็ดเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มันก็เป็นบางคลิปพี่น้อง บางคลิปก็บ่าวแป๊บก็อาจสิ
โอ้
บ่ได้ บางคลิปก็สวรรค์ภาคได้ มันก็เลยแบบว่าเปลี่ยนกันจับพี่น้อง
แต่บางคนก็สิบ่เข้าใจเฮาบ่อนนี่เนาะ บางคนก็ว่าเฮ็ดช่องนำกัน แต่แบบว่า เออ ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าบ่าวแป๊บเลยว่าซั่น เราบ่มักแสดงเด้อเนาะ
บ่าวแป๊บอยู่หลังกล้องพี่น้อง
เราเป็นคนมักจับเนาะ
เป็นคน
เราเป็นคนแบบขี้คร้าน บ่อยากเฮ็ดหยัง จับกล้องซื่อๆ แล้วพากย์แล้วก็แล้วเด้อทีนี้ โอ้ย อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง
ทุกคน ถ้าให้สาววันพากย์แล้ว เราพากย์ไปพากย์มาเราก็มิด
เอาก็บ่ฮู้สิเว้าอีหยัง
นะ เราบ่มีแนวสิเว้าให้ฟังพี่น้อง
เออ หั่นแหละ อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวสิไปหาเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ
ไปใด
ขออนุญาตลา แต่บ่สู่คู่สู่คนที่ติดตามเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์พี่น้อง จังใดก็ขอบอกขอบใจในมื้อนี้ที่ญาติพี่น้องมาเกี่ยวข้าวให้มื้อที่สองเนาะ
อันนี้การลงมือมื้อที่สองของสาววันพี่น้อง
ไปแล้ว สบายดีเด้อ
การลงของบ่าวแป๊บต่อ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สมบูรณ์ยังไหวอยู่บ่
บุญ
สงสัยบ่ไหว ไหวอยู่
เราก็ไหวอยู่ซั่นแหละเนาะ เราบ่ไหวแต่เราไปนำงัว